สวัสดีครับ ชมพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ กรุวัดพระศรีมหาธาตุสุพรรณบุรี พิมพ์นี้สวยครับเนื้อสวยเนื้อครับ ดูมวลสารว่านต่างๆครับ เป็นพิมพ์ ที่ได้มาตรฐานครับ หน้าแก่สวยครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ ท่านชมนะครับผมจะไม่สบายการชี้พิมพ์ครับ ครับ ที่เห็นเห็นนะครับ ถูกพิมพ์หมดเลยครับหน้าอก ท้องช้างครับ ดู ใต้ หน้าอกจะมีเม็ดเป็นตุ่มครับเป็นผดครับ มีครบครับนะครับ แล้วก็ ไหล่ ซ้ายก็มีเส้นขีดลงมาเหมือน เป็นรูปสาม รูปเหลี่ยมนะครับเห็นไหมครับ แขนหักศอกครับแขนซ้ายก็หักศอกแขนขวาก็หักศอกครับ ปลายปลายเล็บครับปลายเล็บชี้ออกมาแหลมๆครับ เม็ดตุ่มข้างล่างที่ขาตรงกลางนะครับถูกพิมพ์หมดเลยครับ นี่พิมพ์หน้าแกนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับด้านข้างครับ ดูหลังนะครับ ลายนิ้วมือก้นหอยครับ สวยครับ มีจำนวน พอสมควรครับ ติดต่อมาตามเบอร์โทรข้างล่างครับ อันนี้ประวัติ ตามประวัติเป็นดินมาจากกำแพงเพชรนะครับที่เขาว่ามาสร้างพระฤาษีมาสร้างครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ครับยุค ยุคไล่ๆยุคซุ้มกอครับยุคไล่ๆซุ้มกออายุจะมากกว่านางพญาไม่กี่ปีครับ ไล่ๆเลี่ยกันครับ สนใจ ติดต่อมานะครับ นี่ครับดูด้านข้างครับ ครับ ความหนาความอะไรได้มาตรฐานครับ กล้องจะเป็นเรียวๆครับกล้อง พออยู่กับเลนนะครับการถ่ายทำอยู่ที่เลนครับ ปกติองค์พระจะ เฉียงตรงครับ ได้มาตรฐานครับสวยครับ อันนี้พอเข้ากล้องแล้วกล้องมันจะทำเป็นยาวๆครับกล้อง กล้องสองใช้กล้องกล้องสิบเอ็ดครับสวมเข้าโทรศัพท์ ครับ ยังไงก็ มีสีสวยทั้งนั้นครับ ติดต่อมานะครับ แบ่งปันได้ครับไม่มีปัญหา พิมพ์หน้าแก่ครับ ส่วนมากหน้าแก่เยอะครับ มีเก็บไว้พอสมควรครับ เพราะผมสะสมไว้นานแล้วครับ โอเคนะครับ